ครับสวัสดีครับผมพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนพดลจาก VB Engine และวันนี้ผมแนะนำ
ผมเล็ก VB Engine ครับผม
ครับ
บริษัท VB Engine ตั้งอยู่พุทธมณฑลสาย1ครับผมอยู่ที่กรุงเทพของเราเอง วันนี้เราพบกันอีกแล้ว เพื่อนๆเราจะมาแนะนำสินค้าอเนกประสงค์ยี่ห้อหนึ่งในบริษัทของเราเป็นยี่ห้อ Tazawa วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องเครื่องอเนกประสงค์ดีเซลครับ
ครับเริ่มต้นที่ตัวเครื่องยนต์ ดีเซลอเนกประสงค์ทาซาว่ารุ่น A TAZ 178 FE 7 แรง ลูกสูบ ปริมาตร 296 ซีซี 3,600 รอบ ลูกสูบมีปริมาตร 78 ช่วงชัก 62 มิล 4.0 กิโลวัตต์ ถังน้ำมันดีเซล 3.5 ลิตร ส่วนไอตัวถังน้ำมันเครื่อง 1.1 ลิตร น้ำหนักตัวเครื่อง โดยรวม 33 กิโล รุ่น Tazawa TAZ 186 FE 10 แรง ปริมาตร 418 ซีซี ลูกสูบ 86 คูณ 72 6.3 กิโลวัตต์ ถังน้ำมันอยู่ที่ 5.5 ลิตร ส่วนตัวถังออยอยู่ที่ 1.5 ลิตร น้ำหนักโดยรวมทั้งหมด 48 กิโล รุ่น TAZ 188 FE เครื่อง 12 แรง 3,600 รอบ ปริมาตร 438 ซีซี ลูกสูบ 88 คูณ 72 ถังน้ำมันอยู่ที่ 5.5 6.8 กิโลวัตต์ ถังน้ำมันเครื่อง 1.65 ลิตร น้ำหนักโดยรวม 49 รุ่น TAZ 192 14 แรง ปริมาตร 498 ซีซี ลูกสูบ 92 คูณ 75 ถังน้ำมัน 5.5 ลิตร 8.3 กิโลวัตต์ ส่วนน้ำมันเครื่อง 1.65 ลิตร น้ำหนักโดยรวม 52 กิโล ดีเซลทาซาว่าทุกรุ่นเพลา 1 นิ้วเท่ากันหมด หลักการใช้งาน 20 ชั่วโมงแรกควรเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทิ้ง ส่วนชั่วโมงต่อไปทุก 100 ชั่วโมงควรเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทิ้ง ส่วนไส้กรองในเราทำความสะอาดโดยการเป่ากรอง และควรเปลี่ยนทุกๆ 200 ชั่วโมงครับ
เอาละครับหลังจากที่ผมเชื่อมต่อแบตเตอรี่เข้าเครื่องยนต์เรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาเราจะมาสาธิตการสตาร์ทเครื่องดูนะครับพี่ตามผมมาเลยครับเพื่อนๆครับ โอเคครับเดี๋ยวรบกวนพี่เล็กนิดนึงครับกดวาล์วนิดนึงนะโอเคนะสตาร์ทนะครับ1 2
เพื่อนไหนเพื่อนๆได้ชม วิธีการสาธิตของเครื่องดีเซลตัว Tazawa เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
เอาละครับก็หวังว่าสิ่งที่เพื่อนๆได้ชมก็น่าจะเป็นข้อมูลในการตัดสินใจในการเลือกใช้สินค้าแต่ละประเภทให้ถูกกับงานนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจสินค้าของเราก็ติดต่อตัวแทนจำหน่ายของเราได้เลยนะครับ วันนี้ผมกับพี่เล็กต้องขอลาไปก่อนนะพี่สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ